พี่ครับจด สรุป step หุ้น ข้อที่1เก็บ ข้อที่2ทำ ข้อที่3ไล่ ข้อที่4ปล่อย เดี๋ยวโชคอธิบายให้ละเอียดนะแล้วพี่จะเห็นรูปแบบของพี่อะทุกอย่างว่ามันจะเล่นง่ายมากในเล่นหุ้น ตัวพวกพี่นะครับจำไว้นะครับให้เล่นระหว่าง2กับ3ให้เล่นระหว่าง2กับ3เวลาเรียนรู้2กับ3ได้เก่งนะครับ ค่อยขยับมาเป็น step 1นะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการเฝ้ามอง2กับ3ให้ออก มันทำให้พี่อ่ะฟังไม่ไหนนะครับ2กับ3ย่อมมาจาก1ก่อนอยู่แล้วจริงไหม แต่ถ้าพวกพี่ขาดประสบการณ์ยังไม่เก่งไม่คมพี่ไปเฝ้า1อ่ะไม่มีบทพิสูจน์เข้าใจไหม หรือกว่าจะพิสูจน์ต้องใช้เวลานานหรือกว่าจะทำกว่าจะอะไรต่างๆมันใช้เวลา แต่ถ้าพี่ฝึกให้มอง2ให้ออกมอง2แล้วออกประมาณ 3.2 3.3 อย่าให้มันเกิน 3.5 แล้วข้ามไป4เพราะไป4เราเรียกว่าปล่อย ดังนั้นนะครับทุกครั้งในการมองหุ้นจำไว้เลยนะครับ อ่าน1อ่าน2อ่าน3อ่าน4ออกว่าหุ้นวันนี้ทรงกราฟตัวนี้มันอยู่ใน step ไหน อ่ะโชคจะชี้ให้ดูก่อน พี่เห็นไหมครับ แนวนี้นะครับ เราเรียกว่าแนวรับราคาเฉลี่ย แนวนี้จะอยู่ประมาณ100 บาทเฉลี่ยนะครับอยู่ประมาณ100 บาท100 บาทตรงนี้นะพี่รู้ไหมครับเนี่ยเราก็รวมกัน แต่อย่าลืมนะครับเก็บจังหวะซึมเก็บของเขาเนี่ยเราเรียกว่าซึมเก็บทำไมซึมเก็บพี่ต้องดูอะไรรู้ไหม โดจิ จะลงก็ลงไม่มากจะขึ้นก็ตบลงมาอีก เขาจะรักษาแนวของเขาไว้ไหม เพราะแปลว่าเขายังเก็บไม่พอแล้วจำไว้นะครับจังหวะทำอ่ะมีแค่สัญญาณเดียวเจ้าทุกคนมีสัญญาณทำสัญญาณเดียวกันทุกเจ้า จุดพลุ เขียวใหญ่มีวอลลุ่ม แสดงว่า ขยายความข้อที่2ไว้ จังหวะเข้าทำของเขาก็คือเขาจะจุดพลุเรียกแขกก่อน นึกภาพออกไหม พี่ครับฟังไว้ก่อนนะเวลาเก็บเขาจะไม่ให้ตลาดตื่น เขาจะบีบนะครับให้ฟังไว้ก่อนนะ เขียวและแดงช่องเล็กๆอ่ะมันจะเคลื่อนไหวประมาณ 3-5 ช่องเท่านั้น เขียวแดงเล็กๆพวกนี้นะครับมันจะเคลื่อนไหวอยู่แค่ 3-5 ช่องเท่านั้นของราคา มันแปลว่ารู้ไหมเขาตั้ง bid ตั้ง offer ขวางไว้เพื่อไม่ให้ราคามันไหลขึ้นไหลลงจริงไหม เขาจะให้เล่นอยู่ในกรอบแคบๆเมื่อกรอบแคบๆนักเล่นหุ้นที่เป็นเม่าจะรู้สึกว่ากูเสียเวลารอ จริงๆแล้วเขาต้องการบีบอะไรรู้ไหมไม่ให้มีการซื้อขายมากมาย ใครขายมากูก็แอบเก็บ แต่เก็บไปกูก็ตบให้อยู่ในกรอบราคาวิ่งอยู่แค่นี้เพื่ออะไรรู้ไหมเขากำลังเก็บของ แต่คนอื่นนะที่ไม่ได้เก็บคนอื่นเขาจะมองว่าราคามันวิ่งอยู่ในแกบแคบๆเสียเวลาเก็บ ดังนั้นนะครับในช่วงแถวนี้นะครับถ้าให้ดูนะครับวอลลุ่มมันจะอะไรบาง ก่อนหุ้นจะขึ้นวอลลุ่มจะต้องบาง ทุกกราฟทุกตัวเพราะมันเป็นอะไรรู้ไหมการเก็บเฮือกสุดท้ายดังนั้นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งที่ต้องให้รู้ไว้นะครับวอลลุ่มที่บางคือสัญญาณเฮือกสุดท้ายของหุ้นแต่ก็ต้องอ่านให้ได้ก่อนว่าเขาซึมเก็บมาแล้วนะ แต่ตรงนี้พี่ยังไม่ได้เก่งกันมากดังนั้นพี่จะอ่านจังหวะที่2ได้ทุกคนจังหวะที่2คือจุดพลุ เขียวใหญ่เห็นไหมมี volume ไหม คำว่าเขียวใหญ่มี volume ทำไมต้องให้เขียวใหญ่แล้วมี volume เพราะการที่เขียวใหญ่มี volume มันทำให้ตลาดตื่น แต่การเล่นหุ้นในการจุดพลุต่างๆจำไว้นะครับแต่ละอาทิตย์จะมีหุ้นวิ่งอยู่แค่ตัว2ตัว อาทิตย์ก่อนนู้นเป็นเดลต้าอะไรอย่างนี้เข้าใจไหมครับจะเวลาเขาจะปั่นหรือเขาจะต่างๆเขาจะไม่ให้ตลาดนะเกิดการแข่งขันของหุ้นที่วิ่ง เพราะตลาดจะได้มารวมกันอยู่ที่เดียวจริงไหมในหุ้นตัวนั้นๆดังนั้นการจุดพลุหรือเขียวใหญ่นะครับมันจะขึ้น top gainer หรือหน้าโฆษณาของเซ็ตอ่ะ10 อันดับที่ปริมาณซื้อขายรุนแรงหรือการ ราคาซื้อขายมาก ดังนั้นอ่ะเจ้าทุกตัวเจ้าทุกคนจำไว้เลยนะครับเจ้าทุกคนจะต้องลงโฆษณา คำว่าลงโฆษณาในตลาดหุ้นคือการทำให้ ตลาดตื่น พี่รู้ไหมครับเขียวใหญ่เนี่ยสมมติอ่านแนวเนี้ยเราอยู่นะครับค่าเฉลี่ยประมาณ100 บาท แต่เวลาเขาจุดพลุขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับเป็น110เห็นไหมบางครั้งถ้าเราไม่เป็นเจ้าอ่ะเราไม่ตามเก็บตั้งแต่จุดที่1นะเขาจุดพลุมาปุ๊บราคาขยับขึ้นมา 10% แล้วเห็นไหมแค่แท่งแรกอีกแท่งหนึ่งก็ขึ้นมาอีก15อีก5ก็แปลว่าแค่จุดพลุอย่างเดียวนะครับ มันขึ้นมาแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ 15% แต่เขาตั้งแคปไว้อยู่ประมาณนี้ 40% จำได้ไหมครับที่โชคบอกว่าตรงนี้ แนวนี้แนวเฉลี่ยอยู่ประมาณ100จริงไหม แล้วคูณ 1.0 ดูแนวนี้นะครับแนวเฉลี่ยมันคืออะไร100คูณ 1.4 เท่ากับเขาต้องการ 40% เขาจะเอาแนวต้าน จำได้ไหมที่โชคบอกว่าจะเล่นหุ้นต้องอ่านแนวรับที่เจ้าเก็บให้ขาดก่อน แนวรับที่เจ้าเก็บไม่ได้มาจากเทคนิคอลนะมาจากเขาลงเงินซื้อแล้วมัน match จริงๆอันนี้คือแนวรับจริงแต่แนวรับทางเทคนิคอลนะครับมันพยายามหาข้ออ้างว่าน่าจะเส้นนี้น่าจะเส้นนี้ยังไร้ความเป็นจริงแต่ถ้าความจริงที่ชัดเจนคือเจ้าเข้าเก็บแนวไหนนั่นคือแนวรับที่แท้จริงแล้วแนวรับที่แท้จริงคูณ 1.4 เท่ากับ140แสดงว่าดูแนว140อยู่นี่ไหม ดู curve ตรงนี้สิเขาเล่นอยู่แค่นี้ไหม ดังนั้นแค่เขาจุดพลุ2แท่งเนี้ยมันก็กลายเป็น 15% แล้วจริงไหม แสดงว่า cap มันเหลือแค่ประมาณเท่าไหร่ 25% นี่แหละที่เขาบอกว่าที่เมาอ่ะชอบติดสันดานที่ว่าขึ้นรถไม่ทัน เข้าใจยัง เมาขึ้นรถไม่ทันเวลาจุดแล้วลืมดูลืมอะไรต่างๆเข้าใจไหมครับขึ้นรถไม่ทันแปลว่าอันเนี้ยยังเลี้ยงไว้อยู่แล้วก็มาจุดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่ก็จุดอีกไหมเขียวใหญ่ จุดดอกแรกก็ยังไม่ติดก็เลยออกอะไรออกข้างไซด์เวย์นิดหนึ่งสะสมนิดหนึ่ง แล้วก็จุดอีกดอกหนึ่งเป็นไงบ้าง ก็ติดเลยขึ้นด่ามาเลยเห็นไหม แสดงว่าคนเป็นเจ้าอ่ะเขาจะดูจุดดอกแรกดันแล้วเมายังไม่มา แต่เวลากราฟมันขึ้นมาเชิงอย่างนี้ปุ๊บทางเทคนิคทุกคนจะมองอะไรได้ว่าเฮ้ยแนวโน้มขาขึ้นแล้วเพราะมีจุดกลับตัวสัญญาณเขียวสองแท่งมาแล้ว อยู่ในแนวต้านมาแล้วนึกออกใช่ไหมครับอยู่ในแนวรับมาแล้วนะครับเนี่ยเป็นหุ้นขาขึ้นเมื่อเป็นหุ้นขาขึ้นมันมองอะไรแล้ว ยังไงก็ขึ้นแล้วยิ่งแล้วทุกคนนะครับเมาจะเทคจะท่องคำนี้ไว้บ่อยมาก หุ้นขาขึ้นขึ้นแล้วย่ำแปลว่าสะสมอีกรอบหนึ่งแล้วจะรอขึ้นอีกรอบหนึ่ง สูตรตรงนี้เมาเชื่อ เจ้าก็ได้เตรียมอะไรให้
เตรียม pattern ให้
set pattern ให้อย่างที่คุณเชื่อกันก็นี่ไงเข้ามาอีกแล้ว ออก sideway ออกข้างมานิดหนึ่งเข้าใจไหมครับแล้วก็จุดอีกดอกหนึ่งตามสูตรจุดดอกนี้ยังไงก็ต้องติด ที่มันติดเพราะอะไรเพราะความเชื่อของสูตรที่ว่าจุดไปแล้วนะครับ แนวรับที่ต่ำสุด แล้วมีเขียวใหญ่ volume หนาเขียวใหญ่ volume หนาและถ้าให้ชัวร์มียืนยันอีกแท่งหนึ่งคือเขียวอีกแท่งหนึ่งมายืนยันแปลว่าหุ้นกำลังกลับตัวขึ้น ภาษาตลาดเม่าพูดอย่างนี้นะแต่ถ้าภาษาโชคเจ้าจุดพลุว่าทำแล้ว นี่ภาษาโชคนะ แปลว่าเจ้าจุดพลุว่าทำแล้วแต่เจ้าจุดพลุว่าทำแล้วแค่นี้มัน 15% แล้วไหม
ใช่
15% ก็เยอะแล้วนะ รอบแค่ตรงนี้อยู่แค่2เดือนเองนะ จริงๆอ่ะมันเดือนกว่าๆในการเก็บโดยประมาณ ถามว่าเดือนกว่าๆได้ 15% นี่เยอะไหม
เยอะ
พี่รู้ไหมแค่นี้เขาเก็บอยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเรามานั่งมองนะครับอยู่ประมาณ 500-600 ล้าน แต่จำไว้นะครับเจ้าจะทำจริงๆนะครับจะได้กำไรขั้นต่ำอยู่ประมาณ 30% ถึง 40% ของเงินลงทุนที่ตามเก็บทั้งหมดนะอันนี้บอกไว้ก่อน ดังนั้นนะครับพี่ลองมาดูตรงนี้อันนี้คือสัญญาณจุดอีกรอบหนึ่ง
เขียวสองแท่ง
เขียว2แท่งมารองรับมันแปลว่ายังไงก็ต้องขึ้น volume หนาไหมหนาแล้วเห็นไหมครับเขียวใหญ่ volume หนาแปลว่าหุ้นขาขึ้น เขียวใหญ่ volume หนาแปลว่าเนี่ยครับขึ้นขึ้นขึ้น พี่รู้ไหมครับเวลาถึงจังหวะพวกนี้แปลว่าเขาอะไรละเริ่มรินขายเยอะแล้วนะ อันนี้เราเรียกว่าช่วงที่หนึ่ง อันนี้ยาวเกินจริงๆมันก็ weight อยู่เฉลี่ยใกล้เคียงกันอยู่ไหม
เก็บยาว
จริงๆนะครับถ้าเอาตรงๆนะเขามาเก็บตรงนี้จริงๆมากกว่า เพราะดูจากอะไรตรงนี้เริ่ม เนี่ยครับเริ่มซึมเก็บแล้ว volume นะครับเนี่ยเริ่มซึมเก็บ เริ่มซึมเก็บเริ่มแล้วแล้วทุกครั้งนะก่อนหุ้นจะถูกจุดพลุนะครับสัญญาณจะมาเสมอ volume จะแห้ง ตลาดจะไม่ตื่นไม่ให้เกิดการซื้อขายคึกคักเพราะการซื้อขายคึกคักมันจะไล่ราคายากเพราะบางคนคนนู้นก็เข้าเซียนก็เข้าอะไรก็เข้ามันทำให้แต่งกราฟได้ยากและต้นทุนจะแพงขึ้นอีก แต่อยู่เก็บให้เนียนๆแล้วอยู่จุดทีเดียวเป็นไงบ้างใครเข้ามากูก็ลิ้นใส่มือหมดเลย ก็กลายเป็นว่าไอ้อย่างนี้ต่างหากเราเรียกว่าสัญญาณอันนี้นะครับเอาง่ายๆช่วงประมาณนี้เลยก็ได้มันเป็นเวทกันก็ได้ ประมาณตรงนี้นะครับผม เนี่ย ตรงนี้คือช่วงเก็บแต่ช่วงเก็บมันยาวเราอ่านยากให้มีประสบการณ์ไม่ต้องสนใจแต่ให้รู้ว่าตรงนี้คือช่วงที่1โอเคไหมตรงนี้ถึงตรงนี้คือช่วงที่1ที่เรียกว่าเก็บ ไอ้ตรงนี้ กับตรงเนี้ย สองแท่งคู่เนี้ย เราเรียกว่าทำ จริงๆอ่ะทำจุดที่2อยู่ตรงนี้นะนี่คือเรียกว่าทำคำว่าทำก็คือเขียวใหญ่วอลลุ่ม หนานี่คือทำแล้วมีแท่ง2มายืนยันเขียว2มายืนยันมันแปลว่าเข้าทำแล้ว อันเนี้ยเราเรียกว่าไล่ราคาเป็น step ที่3แล้วเข้าใจไหม แล้ว step พวกนี้คืออะไรปล่อยแนวพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยที่มาชนแนวต้านที่140นี่แปลว่าอะไรแล้ว
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว ดังนั้นฟังไว้ใหม่นะครับช่วงเก็บมันนานแล้วพี่ยังไม่เก่งพี่จะลุ้นในการที่ว่าเก็บของแล้วถือลุ้น อึดอัดใช่ แต่ถ้าพี่เห็นจังหวะยิงจุดพลุแล้วเป็นไงบ้าง
ซื้อเลย
จังหวะรอบมันสั้นมากแค่ประมาณ2อาทิตย์เอง แท่งละวันไง นี่มันกราฟ day แสดงว่าแค่2อาทิตย์เนี่ยรู้เรื่องไหมแต่ถ้าพี่พลาดในจังหวะวันแรกแล้วพี่ต้องมารอลุ้นเขียว2เมื่อไหร่ปุ๊บนะ 15-20% ราคาไปแล้วนะ แล้วรู้อย่างว่าทำไมโชคชอบซึมเก็บมาก่อน ยังไงก็ 30% ออกมาแน่ ดังนั้นทำไมโชคต้องบอกว่าโชคต้องเป็นเงาเจ้าหรือเป็นเห็บหมาเหาฉลาม หรือว่าโลนที่ไข่หมาโชคก็เป็นอ่ะถ้าได้เงินอ่ะ
โลนะ
อ่ะก็แปลว่าอยู่นิ่งๆ ก็ดังนั้นถ้ามันเป็นแล้วได้เงินน่ะจบไหม แล้วถามว่าตรงเนี้ยมันแปลว่าพี่ต้องมาลุ้นทุกวัน ไม่ตรงเนี้ยมาลุ้นทุกวันกูจะเข้าทันไหมจะถือทันไหมจะขายทันไหม แต่อย่างโชคเก็บใช่ไหม กูเห็นสัญญาณเก็บแล้ว เก็บแน่ๆแล้วว่ามั่นใจว่าเก็บหารอยเท้าเจ้าว่าเก็บแน่ๆแล้วเก็บไปสิไม่ต้องมาดูหุ้นอีกเลยก็ได้ จุดแล้วอ่ะจุดแล้วไงอ่ะกูก็ไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอ กูลุ้นอย่างเดียวว่า ถ้าเขาคูณ 1.4 กูคูณ 1.2 ครึ่งหนึ่งหรือ 1.25 ครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วที่เหลือกูก็ยก stop loss หรือลินออกไปเรื่อยๆตามราคาตลาดที่มันยกขึ้นมาสุดท้ายนะโชคก็จะได้อยู่ประมาณ 1.3 จบไหม อย่างเงี้ยมันง่ายกว่านะเพียงแต่ว่าพวกพี่ประสบการณ์หรือความอึดอัดมันเกิดขึ้นสูงพี่จะไม่มั่นใจอนาคตได้ว่ามันจะเป็นยังไงพี่หาจังหวะ2ให้ได้ แต่อย่าช้าถึงจังหวะ3ถ้าเกิน 3.2 3.3 ไปแล้ว มันจะเริ่มเข้า4โอกาสยาก แล้วรู้ไหมครับหุ้นตัวเนี้ยรอบแรกนะครับมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ600กว่าล้านมั้ง ไม่เดี๋ยวคุณเอเก็บให้โชคดูหน่อยได้ไหม
ครับ
อันนี้เราต้องมองขาย อ่ะมองขายตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้สีม่วงใหญ่เนี่ย ขายเท่าไหร่เครื่องคิดเลขใครมีบ้าง ขายเท่าไหร่
1 ล้านครับ
1 ล้านขยับไปอีก
300,000ครับ ต้นกดเลย
อ่ะบวกไป
บวก300,000ครับ บวก500,000บวก100,000บวก200,000บวก200,000บวก100,000บวก100,000บวก100,000บวก300,000บวก200,000บวก300,000บวก3บวก3บวก3บวก1 ล้าน
อ่ะพอก่อนแค่นี้พี่ครับแค่นี้เราตีว่าเจ้าแค่เล็กๆนะวงเล็กๆจริงๆอ่ะถ้าเรามองพวกนี้เขาก็ซึมเก็บหมดแล้วนะ จริงๆเขาซึมเก็บมาตรงถึงตรงนี้เลยนะเพราะทำไมนี่คือวอลลุ่มมันหนา
1.1 ล้านไม่ใช่
ไม่มันรวมกันแล้วมันได้หลายล้านอยู่ประมาณเท่าไหร่ 3-4 ล้าน3 ล้านได้ไหม ไม่เป็นไรอ่ะเอาง่ายๆที่โชคลองถ้าแค่นี้นะครับมันอยู่ประมาณนะครับ3 ล้านถ้ารวมตรงนี้ด้วยมันอยู่ประมาณ7 ล้าน ที่โชคต้องการจะบอกว่า7 ล้านถ้า7 ล้านคูณเท่าไหร่100เป็นต้นทุน
700 ล้าน
700 ล้าน
700 ล้านเนี่ยเขาซึมเก็บมา700 ล้านพี่ลองมาดูตรงนี้ดีกว่าคุณเอ๊ดูเขียวใหญ่
ครับ
ในการซื้อแล้วต้องดูช่องซื้อแล้วสีเหลือง